คุณมีพรสวรรค์คุณเคร จากที่เคยมีแต่วัชพืชรกร้าง คุณทำให้มันกลับมามีชีวิต
คุณนายปาร์เกอร์กับฉันเป็นเพื่อนกัน เธอเป็นคนเดียวที่คอยดูแลฉันฮาร์ดดิสก์ของคุณติดไวรัส
ฉันเพิ่งได้ข้อความบอกว่าคอมฉันมีปัญหา
ได้เลยครับคุณเราจัดการให้
เธอยิงตัวตายเมื่อวานเนี่ย
นี่คือพื้นที่ส่วนบุคคล
พวกนายรู้ไหมที่นี่มันคืออะไร คอลเซ็นเตอร์ หลอกลวงต้มตุ๋นคน
ไอ้หนุ่มฉันจะนับถึงสาม
หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อย นับถึงสามแล้วนะ ผลงานโดยผู้กำกับ Suicide Squad และ Fury ฉันจะเผาที่นี่ให้ราบ
พวกแกช่วยกระทืบมันหน่อยได้ไหม
อย่ามองว่านี่เป็นฝีมือคนคนเดียว และสิ่งเดียวที่แกรู้คือมันเป็นคนเลี้ยงผึ้ง
คนเลี้ยงผึ้ง codename Beekeeper น่ะเลยชักไม่ดีแล้ว
Beekeeper คือโปรแกรมฝึกพิเศษ อยู่นอกเหนือสายบังคับบัญชา
ฉันปกป้องรังผึ้งเมื่อระบบเริ่มสั่นคลอน ฉันจะตบมันให้เข้าที่
เรามีกฎหมายคุ้มครองเรื่องนี้
ถ้ามันใช้ได้จริง ฉันคงไม่ต้องลงมือ
เออนิ้วฉันมันตัดทิ้งเฉยอะเออเชี่ยอะไรวะเนี่ย
ฉันจะปล่อยแก
เออขอบใจที่ปล่อยฉัน ไม่ ไม่ ไม่ใช่ปล่อยแบบนี้
11 มกราคม 2024 นี่มันไปไกลกว่าแค่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ เปิดโปงแก๊งลวงโลก
เงินถูกส่งไปทั่วโลก เข้ากระเป๋าคนในวงการเงินและรัฐบาล
ล้มล้างระบบ
แกมันตัวปัญหาชัด
ใช่ และฉันคือปัญหาใหญ่ด้วย ฉันอยากจะให้หน่วยดับเพลิงได้หายใจหายคอหน่อย
ใครก็ได้ล็อกมันไว้ที
อืม JasonStatham
ๆ เราต้องเก็บมัน ก่อนที่มันจะไล่ฆ่าจนมาถึงเรา
น้ำผึ้งเนี่ยนะ
ติดไฟง่ายชิบหาย ใครจะไปคิด
The Beekeeper นรกเรียกพ่อ 11 มกราคม 2024 ในโรงภาพยนตร์